เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ขึ้นเวทีปราศรัยช่วยนายพิชัยเลิศพงษ์อดิศร ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรืออบจ.จังหวัดเชียงใหม่ เบอร์สอง หาเสียงค่ะ โดยนายทักษิณกล่าวค่ะว่าตนไปอยู่เมืองนอกมา สิบเจ็ด ปี ยังอู้เมืองคล่องอยู่ มาเชียงใหม่ก็รู้สึกหัวใจพองโต วันนี้ตนมาหาเสียงช่วยนายพิชัย คิดถึงเชียงใหม่ช่วงที่ตนเป็นนายกรัฐมนตรี พี่น้องทำมาหากินอย่างสบาย มีเงิน แต่วันนี้จังหวัดเชียงใหม่ไม่สวยเหมือนเดิม งบประมาณเข้าไม่ถึง ตนกลับมาแล้ว ขอให้เอาความงามกลับคืนจังหวัดเชียงใหม่ เอาสตางค์กลับมาคืนใส่กระเป๋าพี่น้องชาวเชียงใหม่ ทำให้หนี้เบาบางลง เอายาเสพติดให้หายไป ตนรู้สึกเสียดายเวลา แต่ไม่ใช่เสียดายเวลาของตน แต่เสียดายเวลาของพี่น้องคนไทยทุกคน ครั้งที่ผ่านมา ตอนนายพิชัยลงเลือกตั้งตนเขียนจดหมายน้อยมาฉบับหนึ่ง พี่น้องชาวเชียงใหม่ก็เทคะแนนให้ สี่แสนปลาย จึงชนะแต่วันนี้ตนมาเอง มาตัวเป็นๆ บางคนจับตัวตนแล้ว ถามว่าอันนี้ตัวจริงหรือไม่ เมื่อมาเองก็ขอคะแนน ทั้งนี้นายทักษิณกล่าวอีกค่ะว่า คู่แข่งนายพิชัยคือพรรคประชาชน ซึ่งเขาโม้ไว้ว่าเขามีสสเจ็ดคน ถือเป็นเรื่องที่ผิดพลาดทำไมพี่น้องถึงไม่คืนสสให้ตน พรรคประชาชนเป็นพรรคที่พูดเก่ง คนรุ่นใหม่เขาพูดเก่งทุกคน แต่ยะบ่จาง และยังบ่ได้ยะ วันนี้พรรคเพื่อไทยยังไงก็ได้ทำ เกิดมาเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจ เมื่อเศรษฐกิจไม่ดีทุกคนก็นึกถึงแต่พรรคเพื่อไทย ที่ทำให้พี่น้องได้อยู่สุขสบาย พรรคประชาชนเขาเน้นเรื่องความเท่าเทียม ความเท่าเทียมในสายตาของพรรคประชาชน เป็นความเท่าเทียมทางสถานะ แต่ความเท่าเทียมของพรรคเพื่อไทย เป็นความเท่าเทียมทางโอกาสค่ะ ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN